มันจะมีขนมอยู่เมนูหนึ่งที่เวลาทำให้ลูกค้าทีไรก็จะอยากกินเองตลอด แต่ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาทำกินเองเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าแค่ออเดอร์ของลูกค้าก็ยุ่งแล้ว ขนมตัวนั้นก็คือมะม่วงชีสพายนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราต้องทำเขาทีละชั้น แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวทีละชั้น จริงๆ ถ้าทำไปแช่ไปเนี่ยภายในวันเดียวก็เสร็จนะคะ แต่ด้วยตารางเวลาที่ไม่แน่นอนของแม่ละเมียดก็เลยใช้เวลาทำนานหน่อยค่ะทำชั้นแครกเกอร์กับครีมชีสทิ้งเอาไว้ตั้งแต่คืนวันศุกร์แช่น้องทิ้งเอาไว้ค่ะ แล้ววันเสาร์ก็คือไปธุระข้างนอกก็เลยต้องกลับมาทำหน้าซอสมะม่วงตอนกลางคืน นี่ค่ะราดซอสทิ้งเอาไว้แบบนี้เอาไปแช่ตู้เย็นข้ามคืนให้เขาเซ็ตตัววันอาทิตย์ก็มาตัดกินได้ และหน้าซอสมะม่วงตัวนี้แหละค่ะที่มันเป็นทีเด็ดของแม่ละเมียดเลยมันทำให้มะม่วงชีสพายของเราอ่ะมันแบบหืมสดชื่นอร่อยเข้มข้นถึงรสมะม่วงเมนูนี้นะคะ
ม่วง
ไม่ต้องใช้เตาอบเลยแล้วใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยวัตถุดิบอยากจะบอกว่าหาง่ายมากๆรสชาติเปรี้ยวอมหวานสดชื่นอร่อยไม่แพ้มะยงชิดเลยค่ะใครที่เป็นมือใหม่อยากหัดทำขนมง่ายๆ
มาก
แบบไม่ต้องใช้เตาอบแม่ละเมียดก็แนะนำเมนูนี้เลยเพราะมันทำง่ายจริงและอร่อยเลิศเวอร์วังทุกคนแม่ละเมียดมีคลาสสอนเป็นคลาสออนไลน์นะคะ
เลย
ตอนนี้มีราคาโปรพิเศษด้วยใครสนใจเรียนทักไลน์แอดตรงนี้มาได้เลยค่ะ